ตัวนี้เป็น Ford Focus นะครับเราจะถอดตู้แอร์ แล้วต้องถอดท่อน้ำด้วย ถอดโฟกัสถอดคอม คอมอยู่ข้างล่างนี่นะคอมอยู่ข้างล่างนี่นะจะถอดมาสายก่อน อยู่ลักษณะนี้นะครับไอ้ลักษณะนี้เลย เดี๋ยวติด เหล็กตัวนี้นะ มันจะติดเหล็กตัวนี้เราต้องตัดเหล็กตัวนี้ออก นะฮะเราตัดเหล็กตัวนี้ออกตัดที่ตัวนี้ ตัดเหล็กตัวนี้ออก เพื่อให้มัน นะครับตู้แอร์อยู่นี่นะครับตัวนี้แอร์ อยู่นี่ แต่เราต้องตัดเหล็กตัวนี้ออก โอเคดึงคอมไปเย็นออกมานะครับดึงคอมเย็นออกมา จะ แน่นๆหน่อย จะแน่นๆหน่อย คอเย็นนี่แน่นติ๊กเลย โอ้ยแน่นเลย เราถอดแกนพวงอะไรออกนะครับ จะดู ตำแหน่งให้ดี โอ้มันก็ไม่ออกไม่ง่ายเหมือนกันนะครับนี่ออกยากเหมือนกันเนี่ย ก็จะออกไม่ได้ พอเย็น ถ้าแผดถอดแกนหมดแล้วออก มาร์กดี
ป๋าทำคอมอยู่ เดี๋ยวมันเปลี่ยนไปพวงอะไรก็ได้
ตอนนี้
ประกอบยังไงอะ
ใส่คอยเย็นเข้าไปแล้วนะครับใส่คอยเย็นเข้าไปแล้ว ต้องหาเหลี่ยมมันใส่เข้าไปได้นะครับ จะใส่ยากหน่อย ford focus โอเคเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวป๋าไปต่อให้ไปต่อให้
นี่ประกอบไปแล้วนะครับประกอบไปแล้ว แล้วก็มีประมาณนี้แหละครับหัวสายทีนี้ จะใส่ฮีตเตอร์ที่นี่ใส่ฮีตเตอร์เข้าไป ฮีตเตอร์อยู่นี่นะครับฮีตเตอร์ เอาไป เดี๋ยวเราอันนี้มันได้ไหมมันได้ ได้ได้ ได้ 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 คนนี้ไปคนนี้ นี่นะครับ โอเคนะครับนี่ท่อฮีตเตอร์ก็ใส่เรียบร้อยนะครับท่อฮีตเตอร์ล็อก ที่กระทางแล้ว ล็อกแล้วนะครับล็อกแล้ว โอเคล็อกแล้วนะครับ ไปใส่หัวสาย แอร์นี่ โอเคนะครับนี่ประกอบ เรียบร้อยนะครับประกอบที่เข้าทางเรียบร้อยแล้ว Ford Focus Ford Focus ปี2007เปลี่ยนด้วยแอร์ครับเปลี่ยนไปแล้ว ที่มันแคบมากครับตัวนี้ ถอด ข้างหน้านี่ก็ใส่หัวสายใส่ ท่อฮีตเตอร์เรียบร้อยนะครับ ข้างล่างประกอบเรียบร้อยแล้วบัคค่ำอยู่